ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าตันใช้ โทรศัพท์เราถือไม่มีไม้กันสั่นนะคะ ใช้มือถือถ่าย นี่ในสวน กล้วยหอมทองนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ กล้วยหอมทอง แต่ว่า พันธุ์นี้ก็จะเตี้ยนิดนึง ในสวนก็จะปลูก กล้วยหลายๆสายพันธุ์นะคะ มีสมุนไพรด้วยนะจ๊ะทุกคน ก้านแดงค่ะ <laughs> ไป ลุย มีบ่อน้ำ มีปลา มีน้ำเอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ในสวนเรานะคะ เพราะว่าที่สวนแตนจะปลอด สารพิษทุกอย่าง แตนจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เราจะหมักปุ๋ยด้วยใบไผ่ ใบไม้ ใบหญ้าที่เราตัดแล้วเอามาหมักทำเป็นปุ๋ย หมักใช้เองนะคะ นี่ในสวน อันนี้หอมทองนะคะ เรามีเราก็ขยายไปเรื่อยๆ อันนี้ปีน่าจะสุดแล้ว เดี๋ยวต้องเด็ด มะม่วงเราก็มี กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะคะ ไปลุยที่สวนต่อเลยค่ะ วันนี้เราจะไปท้ายสวน ไปเก็บกระท้อน มีมะละกอ ฮะ พ่อต้องเอาไม้มาค้ำต้นนี้ให้แล้วเนี่ย ลูกเนียงอ่ะ ต้นใหญ่อ่ะจะล้มแล้วนี่ เอาไม้มาดามไว้ให้หน่อยนะ ลูกเนียงนะคะ มันเป็นลูกเนียงของทางใต้ อันนี้เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณนายสารวัตรนะคะ ท่านเพาะเป็นต้นไว้ที่บ้านแล้วท่านก็ ให้ต้นเรามานะคะ ท่านก็ เอามาลงไว้ที่สวนนี่โตแล้วนะคะ มะละกอหลากหลายสายพันธุ์ กล้วยน้ำว้า อันใหญ่นะคะกล้วยน้ำว้าพันธุ์ใหญ่ ทุกคนสังเกตว่าเครือ ใหญ่นะคะ เครือหนึ่งก็ประมาณเกือบ12หวี ประมาณนั้นนะคะ ฮะน่าจะล้มแล้วเอ็นนะพ่อเอาไม้เหยียบไม่เหยียบให้หน่อย อันนี้เป็นมะม่วงเบานะคะจากทางใต้อนุเคราะห์จากคุณพี่เจงนะคะเป็นคนให้ต้น มานะคะ อันนี้ก็ เป็นกล้วยงาช้างใช่ไหมคะอันนี้งาช้างเนาะ หรือว่ากล้วยนาคเนี่ย อันนั้นกล้วยอะไร อ๋อ นี่กล้วยนาคนะคะทุกคน นั่นลูกจันนะคะต้นลูกจัน เดี๋ยวเราไป นู่นเลยค่ะลุยปลายนานะคะ เนี่ยค่ะตัดกล้วยนี้ให้ด้วยนะเครือเนี้ย ตัดเครือนี้เลย พรุ่งนี้จะต้องไปส่งลูกค้านะจ๊ะ เอาค่ะเอาค่ะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะถึงพื้นแล้วเนี่ย อาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ โอ้เบาๆหน่อยครับหักก็ได้ครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะของแต่ฝั่งโน้นนะคะฝั่งขอบบ่อฝั่งโน้นจะเป็นปลูกหน่อไม้นะคะ มีไผ่ตรงมีกิมซุงนะคะที่ตันปลูกทิ้งไว้นะคะฝั่งทางนี้ จะเป็นกล้วย บ่อแรกนะคะ ที่ดินผืนนี้ก็ประมาณ17ไร่2งาน36ตารางวา นะคะมองไปลิบๆทุกคนเห็นไหมคะตึกขาวๆสุดนู่นแหละ ความยาว1 กิโลเมตรค่ะ <laughs> อันนี้อยู่กับธรรมชาติเขียวขจีอันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ <laughs> เราอาศัยเขา นี่ก็น้ำว้าพันเตี้ยนะคะ สะเดามันค่ะมีทุกอย่าง ที่เราอยากกินเลยเราก็ปลูกไว้ค่ะ อันนี้น้ำว้าพันเตี้ยไหมนี่ทำไมเขาเครือใหญ่จัง เครือนี้น่าจะไม่สมบูรณ์เดี๋ยวต้องมาเด็ดเอาลูกที่มันนั่นออก มาแล้วทุกคน เอาในน้ำในปลา มีปลาในน้ำ นกกระแตแวบ ช่วงนี้ค่ะไปลุย ไปนากันเลยไปสวนกันเลยค่ะ ฝนตกเมื่อวานเราเอารถเข้าไม่ได้เราก็เดินนะคะวันนี้ ไปค่ะ ไปต่อกันที่บ่อที่2ค่ะ อันนี้จะเป็นในโซนบ่อ2นะคะ ฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นหน่อไม้เหมือนกันนะคะ ฝั่งโน้นแตนจะปลูกหน่อไม้ ฝั่งนี้ปลูกกล้วยสุดแค่บ่อนี้นะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็น อันนี้รู้สึกจะเป็น มะค่าโมงนะคะ เป็นไม้ป่าโซนนี้แตนปลูกไว้เป็นแถวเพื่อเป็นแนวขั้นแดนนะคะ เป็นแถวตรงกลางให้รถวิ่งได้ ฝั่งซ้ายจะเป็นพยุงไหหลำนะคะ เข้าปีนี้ปีที่2นะคะ พยุงไหหลำ ซึ่งเขาบอกว่าราคาก็โอเคค่อนข้างจะดีในอนาคตข้างหน้า <laughs> นะคะ หน่อไม้อยู่ฝั่งโน้น ตรงกลางจะเป็นบ่อปลายาวนะคะ แต่ว่าบ่อไม่ลึกค่ะ บ่อไม่ลึกเป็นบ่อตื้น ซึ่งเมื่อก่อนเราก็กะจะเลี้ยงปลา แต่พอเราเลี้ยงไปปุ๊บ ตอนที่เขามาลากปลานะคะ ทุกคน น้ำแข็ง รถน้ำแข็งวิ่งมาวิ่งมา แล้วก็ จับปลาโยนใส่โยนใส่ น้ำแข็งโปะโปะโปะ ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดว ตั้งแต่วันนั้นต้นมาก็คือเรา ล้างบ่อเลยค่ะ ไม่เลยค่ะ เราไม่ล้าง เราไม่เลี้ยงค่ะ ก็เลยต้องเป็นบ่อว่างเปล่าอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็เป็นปลาธรรมชาติ ไว้สำหรับเวลาเพื่อนฝูงมาเยี่ยมที่สวนนะคะ จะให้ทุกคนดูนะคะ สองข้างทาง พยุงไหหลำ มะค่าโมง โซนนี้นะคะ จะเป็นมะค่าโมง กับประดู่ป่านะคะ สลับกันไปค่ะ เดี๋ยวจะไปดูบ่อที่3ต่อนะคะ เอาละค่ะ โซนนี้เป็นบ่อที่3นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งโน้น ริมโน้นก็จะเป็นกระถินเทพา ซึ่งแตงก็ปลูกผสมกันไปกับ พยุง แล้วก็ พยุงไทยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ตรงกลางเป็นถนน ขอบบ่อฝั่งซ้ายก็จะเป็นผสมกันไปนะคะ ยางนา แล้วก็ ประดู่ป่า แล้วก็ชิงชันนะคะ เป็นไม้ป่านะคะ ฝั่งขวามือเรานี้จะเป็นแถวนี้ก็คือจะเป็นยางนาทั้งหมดนะคะ แตนปลูกไว้ จะเป็นต้นยางนาทั้งหมดนะคะ ยาวไปถึงบ่อที่4เลยค่ะ บรรยากาศ ช่วงเที่ยงๆนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ กฐินเทพานั้นโตเร็วมาก อันนี้ปลูกแค่ปีเดียวนะคะทุกคน ปีเดียวต้นโตมากสูงมาก นะคะ ยางนาก็เข้ามา2ปีนี้นะคะ ยางนา2ปีนี้นะคะ รวมๆแล้วต้นไม้ก็ไม้ป่าก็เกือบจะเป็นพันต้นนะคะ ทุกคน ฟัง คนที่เขาจบวิชาการเกษตรนะคะเขาพูดมาเมื่อเช้านี้เราฟังข่าวเนาะ คิดว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ป่าไว้1ต้นกำไร1บาทวันละ1บาทเขาบอกว่างั้นนะ <laughs> ประมาณนั้นถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะนะคะทุกคน แต่ก่อนนี้แถบนี้ตันจะปลูกกล้วยทั้งหมดถึงปลายนาเลย แต่ทีเนี้ยตัน ตัดกล้วยแล้วทีนี้เราต้องขนกล้วยขึ้นรถ แบกกล้วยขึ้นรถนะคะมันไม่ไหวซึ่งตันก็ ข้างหลังกระดูกเริ่มไม่ดีนะคะเส้นพลิก คุณหมอก็เลยสั่งห้าม ทำงานหนักนะคะห้ามยกของหนัก แล้วบวกกับที่ตันทำเยอะนะคะบนเนื้อที่17ไร่แต่ก่อนซึ่ง พี่ชายเป็นคนพาทำตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ชายเขา เกิดอุบัติเหตุเส้นเลือดฝอยแตกนะคะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านก็เลยไม่มีคนช่วยทำตันก็คือต้องทำเองลุยเอง นะคะแฟนก็ ทำงานนะคะเสาร์อาทิตย์เขาถึงจะได้หยุด แต่ช่วงนี้เกษียณได้ 2-3 ปีก็ได้มาช่วยกันแต่ว่าแตนก็ปลูกต้นไม้ไว้รอวันรอแล้วทีนี้ก็เหลือแต่เขาต้องมาตัดหญ้านะคะ ฝั่งโน้นนะคะจะเป็นพยุงไทย นะคะ ฝั่งซ้ายนี้ตรงนี้เราก็อาจจะเอาต้นยางนามาเสริมบ้างเพราะว่าบางอย่าง ประดู่ป่าเนี่ยค่ะโตช้าเนี่ยค่ะ ฝั่งโน้นนะคะริมโน้นก็จะเป็นชิงชัน1แถว แล้วก็มะฮอกกานีอีก1แถวนะคะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เราจะปลูก ไม้ป่าหลายชนิดนะคะรวมกันที่สวนนี้จะมี สักทองยางงา ชิงชัน มะฮอกกานีพยุงไหหลำพยุงไทย กฐินเทพา ข้าโมง ประมาณนี้นะคะ ยางนาก็โตท่วมหัวแล้วนะคะทุกคนอาจจะมืดนิดนึงเพราะว่าแสง อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยดูบ่อที่4ปลายท้ายสวนกันค่ะ เอาละค่ะบ่อ4นะคะบ่อ4ฝั่งซ้ายนะคะแตงก็จะเป็น ยางนาสักทองผสมกันนะคะฝั่งโน้น แล้วก็โน้นก็จะเป็นที่เห็นต้นพุ่มๆใหญ่ๆนั่นคือกฐินเทพานะคะอันนั้น2ปีค่ะ เข้าปีที่2นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สักทองนะคะเริ่มสักทองกับประดู่ป่านะคะ ไปจนสุดท้ายสวนเลยนะคะ อาจจะสั่นนิดนึงนะคะ พอดีแต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้มีไม้กันสั่นนะคะ เราเป็นถ่ายเป็นวิดีโอจากโทรศัพท์เราเองนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ สักทองนะคะ สักทอง เอ้า ทำไมมันสว่างขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อกี้ตรงนั้นมืดตึ๊ดตือ เหมือนมันโดนแสง ทุกคนสักทองก็ 2 ปีแล้วนะคะ ต้นโตแล้ว ซึ่งแต่ก่อนนี้แตนปลูกกล้วยมาสุดปลายนี่เลยค่ะ นี่เราไม่ไหวเราจำเป็นต้องหยุดนะคะ คุณหมอบอก ก็เลยต้องปลูกไม้ป่าไว้นะคะ เผื่อวันข้างหน้า อนาคตข้างหน้านะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวนะคะ กฐินเทพานะคะ ฝั่งโน้น ตรงโน้นนะคะ ฝั่งโน้น ตรงนั้นก็จะเป็นถนน อีกเส้นหนึ่งที่ไปเชื่อมกับที่บ้านนะคะ แล้วก็ออกไปทะลุกับเส้นคลอง13ข้างหลังนะคะ ที่เห็นยางนาก็คือ ถ้าต้นสักทองต้นไหนตาย เราก็จะเอายางนามาแทนนะคะ เราจะไม่เอาสักทองมาใส่ จะเอายางนามาเสริมแทน ซึ่งบ่อสีนี้คัน เราก็จะถมไว้นะคะ เป็นลานทุกบ่อเราจะทำ คันกว้างไว้นะคะ ถมไว้ เผื่อกลับรถหรืออาจจะปลูกบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้ถ่ายย้อนกลับไปทางบ้านนะคะ นี่เลย เมื่อก่อนเราก็ ต้นปือนะคะ ซึ่งเป็นบ่อนะ ไม่ลึกเป็นตื้นแค่หัวเข่าตอนนั้นนะคะ ว่าเราจะเลี้ยงปลาสลิด ก็เลยเป็นบ่อตื้นๆนะคะ เดี๋ยวไปดู ปลายท้ายสวนกันนะคะ อันนี้สะเดามันนะคะ อร่อยมากต้นนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูกับต้นกระท้อน อู้ ร่วงแล้วเหลืองแล้ว เข็นมาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จัดการเอง ทุกคนดูกระท้อน อันนี้เป็นพันธุ์ปุยฝ้ายนะคะนั่นก็ ประมาณเกือบ10 กว่าต้นนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ท้ายสวนนี้เรา ซึ่งฝั่งซ้ายทางโน้นตันถมไม่ไหวหรือว่าทำไม่ไหวแล้วนะคะ คือมันสองคนตายายก็ไม่ไหว ก็ ปลูกไว้ฝั่งนี้ก่อน อันโน้นเราค่อยว่ากัน <laughs> ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสักทองยาวไปสุด ตรงท้ายสวนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราเก็บ กระท้อนก่อนนะคะ เดี๋ยว ลมแรงร่วงหมดนะคะ เดี๋ยวตันต้องใช้ไม้ ดกมากปีแรกนะคะที่ออกนะคะเพิ่งออกปีแรกนี่ค่ะ ดกนะ แต่ว่าเราไม่ได้ห่อค่ะแต่ไม่ได้ห่อเขา นี่เพิ่งมาเมื่อวันก่อน <laughs> ออกมาแล้วเสียดายอ่ะเลยต้องห่อลูกใหญ่ๆไว้ก่อน แต่คิดว่าน่าจะเหลืองหมดแล้วต้องวันนี้ต้องสอยอ่ะ ไม่งั้นโดนลมร่วงหมด เดี๋ยวไปลุยเก็บกระท้อนกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ลูกใหญ่มากเลย นี่ เราเก็บ ใหญ่นะคะลูกใหญ่อยู่นะทุกคน ถือว่า ถ้าเราห่อมันน่าจะสีเหลืองสวยนะคะแต่นี่เราไม่ได้ห่อ เราปล่อยธรรมชาติปีแรกนะคะเพิ่งออกเดี๋ยวเราไปลุยเก็บอีกต้นที่3ที่4กันนะคะ ไปลุยเลย ค่ะทุกคน เก็บมาถึง ต้นสุดท้ายนะคะแต่ว่ายังไม่สุดปลายนานะคะเพราะว่าอีกต้นที่อยู่ข้างหลังพวกนู้นก็คือยังไม่มีลูกสุกนะคะ ซึ่งแตงก็ ยาวสุดไปนู่นจะเห็นนะคะเป็นสักทองทั้งหมดนะคะซ้ายจะเป็นกระท้อนมะนาวขนุน มะม่วงนะคะก็จะ ยาวไปสุดปลายนานู่นเลยนะคะติดคลองน้ำนะคะปลายนาเราติดคลองน้ำ นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็คือ ปลายสวนเรานะคะติดคลองน้ำนะคะที่มองไปเห็นริบๆๆนะคะ แล้วก็จะเป็นกระท้อน ขนุน มะนาวนะคะมะม่วงนะคะอยู่แล้วก็มีโซนสุดท้ายจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ อยู่ปลายสวนเรานะคะซึ่งกระท้อนแตนเก็บมาถึงนี้ละต้นสองต้นสุดท้ายนี่ก็เหลือน้อยแล้วค่ะ ยังไม่สุกนะคะยังไม่แก่ เต็มที่ยังไม่เหลืองนะคะถ้าก้นเหลืองเนี่ยแตนถึงจะเก็บไปนะคะ ก็ยังเป็นลูกที่แบบ เขียวๆอย่างนี้อยู่นะคะ ใหญ่ใหญ่มาก ปีนี้เราไม่ได้ห่อนะคะ ถ้าห่อก็น่าจะลูก ใหญ่แล้วก็สวยนะคะ เหลืองเชียว อันนี้เราไม่ได้ห่อนะคะเป็นธรรมชาติก็เลยต้อง สังเกตเอานะคะ ว่าถ้ามีแบบเป็นเหลืองๆเราก็จะเก็บไปนะคะ เหนื่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข็นกลับบ้านนะคะไป คัดแยกออกนะคะเอาใบออก ให้เหลือแต่ลูกนะคะ เดี๋ยวเรา ลุยขากลับกันต่อค่ะทุกคน กลับทางเดิม ไป สุดท้ายค่ะทุกคนวันนี้เราเก็บได้2ลังนะคะ จะเป็นลูกประมาณนี้นะคะทุกคนดู นี่ค่ะ จะมีก้นเหลืองๆนะคะวันนี้เราได้2ลังนะคะ เก็บได้2ลังเดี๋ยวกลับบ้านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเก็บผักผลไม้ในสวนวันนี้เก็บกระท้อนนะคะ ฝากกดติดตามบ้านสวนแตน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เหนื่อยพักกินน้ำก่อนทุกคน เดินกลับไปอีก1 กิโลค่ะ